ท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft มินิ game The Big กันอีกแล้วนะครับ มากันเลยทีเดียวนะเรียกเป็นหมาเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไม้กันก่อนนะ ตัดเลยตัดเลยนะตัดแบบเลยเลยนะนี่ครับตัดแบบเลยเลย ต้องมี sound effect นิดนึงทำไมเสียงไม่ค่อยได้ยินเลย นี่มันต้องได้อารมณ์อย่างงี้นะปกติเปิดเบาตลอดนะวันนี้ ไม่รู้เป็นไรนะเป็นคนแน่นอนนะไม่ใช่เป็นควายนะโอเคนะ4บล็อกพอนะครับเราเน้นความเร็วเป็นพิเศษนะครับเมื่อกี้เราใช้ความเร็วในการเล่นมุกไปเรียบร้อยครับเราจะใช้ความเร็วในการหาแร่บ้างแล้วกันเนาะโอเคมีทองตรงนี้จะมีหลุมเป็นถ้ำเป็นประจำอยู่แล้วครับแต่อยู่ที่ว่าในถ้ำนี้มันจะสุ่มให้เราได้บล็อกอะไรมานะครับ อาจจะเป็นเหล็กอาจจะเป็นเพชรเลยก็ได้นะครับถ้าเป็นเพชรนี่มีเคืองกันนิดหน่อยนะครับไม่หน่อยครับมากมายก่ายกรองมหาศาลนะครับภูเขาเอเวอเรสต์ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราได้ที่ขุดมาแล้วนะครับขุดลงเลยดีกว่านะครับ เราต้องติดรีบนิดนึงนะครับในการหาแร่อย่างนี้ไม่มีใครเป็นใครแล้ว อันนี้ผมเปลี่ยนโปรแกรมใหม่แล้วนะครับโปรแกรมอ่านใหม่นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง อะไรนิดหน่อยนะครับไม่มีแร่เลยว่ะ โอ้โหนี่โคตรจะหนัก เฮ้ย ถึงจะหนักขนาดนั้นแต่ก็ไม่หนักมาก อุ้ยเสียมารยาทว่ะ เขาต่ออยู่ดีโดดไปขุดเลยไม่เอาครับไม่เอาครับเป็นคนดีนะครับหน้าตาดีด้วยเนี่ยโอเคเราจะหาแร่ด้วยพันน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ย น้ำแรงนะครับเหงื่อออกกันเลยทีเดียวนะครับมาเราขุดทางนี้นะครับ ตอนนี้ปัญหาที่ผมในโปรแกรมใหม่คือภาพแตกนะครับโอ้โหรู้สึกตอนนี้มืดมัวนะครับเป็นคนมืดมัวบนสังคมเลยเนี่ยไม่ดีนะไม่ดีเนี่ย นี่ปรับ brightness เต็มสุดเลยนะเนี่ยขอบคุณ อยากได้แสงสว่างพอดี ขอบคุณเลย ไปเดี๋ยวผมไปดีกว่าครับ คนนั้นเขาปิดแสงสว่างของผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลายเป็นคนมืดมนเหมือนเดิมเนี่ย ตอนนี้ผมต้องการถ่านนะครับเอาถ่านมาก่อนก็ได้ครับยังไม่ได้เหล็กแต่ก็ได้ถ่านนะครับ คือถ้าเราไม่ได้อุปกรณ์อะไรเลยวิ่งไปตัวเปล่านะครับเราอาจจะโดนเขาโอ้โหแบบ ตบหลังได้นะแบบสวัสดีนะเพื่อนพ้องน้องพี่นะแล้วก็ปิวไปเลยนะ ตายแน่นอนนะครับ นอนแอ้งแมงครับรอเขาพาไปห้อง ICU ครับเขาก็ช่วยกระทืบซ้ำนะครับทีมมากระทืบซ้ำนะครับ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยช่วยกระทืบซ้ำเนี่ยแหละ สุดยอดจริงๆโอเคนะครับเราจะขุดไปเรื่อยๆนะจริงๆตอนผมขุดเนี่ยมันมีคราวนึงผมเจอเพชร <laughs> ก็ใช้สูตรโมเมนต์เนียนนะครับในการเดิมนะครับก็คราฟเตาเผาทั้งหมดมานะไม่น่าเสียเวลาไปขุดไอ้เมื่อกี้เลยถ้ารู้ว่าจะเจออย่างนี้เนี่ยไม่น่าเลย <laughs> ลากเสียงนิดนึงนะเพื่อความอินดี้นะเจอเหล็กแล้ว เจอเหล็กแล้ว เดี๋ยวผมจะคราฟไฟก่อนแล้วกันเนาะรู้สึก ท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นใช่ไหมผมพอมองเห็นนิดหน่อยครับแต่ก็ยังมืดอยู่นะแต่เดี๋ยวผมไปคราฟไฟดีกว่าจะได้ทุกคนมองเห็นอย่างทั่วถึงนะครับ เอามันนี่ เฮ้อเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเท่ไม่ขิงๆเนี่ยครับเอามา เดี๋ยวทำไฟหน่อยแล้วกันนะครับสักอันหนึ่ง โอเค โอ้ช้าๆมั่นคงดีกว่านะครับไม่ต้องติดรีบมากมายนะครับ ก็ดีนะเดี๋ยวเวลาหมดแล้วยังไม่ได้ของนะครับ What the heck อู้เน็ต <laughs> เน็ตไทยไปกู้โลก กู้ได้จริงๆหรือเปล่า ไอก็ไม่ทราบนะครับอย่าพึ่งนะผมเจอเพชร ผมเจอเพชรเลย เจอเพชรอย่างนี้ <laughs> ต้องเนียนเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับรสแท้กาแฟไทยเนี่ย จัดไปนะอย่าให้เสียนะครับขุดเบยนะครับ นี่ ดูดีมีราคายิ่งกว่าทอง10 สลึงไม่ต้องมาเนียนแล้วแกขุดไม่ทันแล้วเจอเหล็กโอ้โหขุดต่อนะครับ นี่เหล็กผมอยู่นี่อย่าแย่งนะ โอเค เอ้ยแกไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วนี่ครับแกอย่าบังดิอ้อ อุ้ย บังมากมายครับไอ้พวกนี้ ต้องใช้โมเมนต์ในการพาคอลเนี่ยครับพากัวพากัวก๋วยเตี๋ยวก็ได้เอามาให้หมดแหละเอาที่พวกแกสบายใจจะเรียกอะไรก็ตามใจนะเดี๋ยวผมขอเช็คอะไรนิดนึงนะครับ มีการกระตุกบ้างไหมนะครับรู้สึก กลัวจะกระตุกนะครับ ไม่น่ามีนะ โอ้ ไม่น่ามีแต่เยอะเลยอะ ลาก้อย โอเค เป็นไงบ้าง เจออะไรบ้าง โอเคเราเจอเพชรแล้วครับ กระตุกมากนะตอนนี้ เราจะเน้นขยับภาพให้น้อยที่สุด <laughs> เล่น game แบบไม่ขยับภาพทำกันไหม เน็ตไทยก็ไปกู้โลกจริงๆเนี่ยครับเน็ตไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเนี่ยครับ ช้าเป็นเต่าล้านปีเต่านี่ยังเรียกปรมาจารย์เลยนะ มองหน้าขึ้นฟ้าไว้ใช่ไหมมองฐานใช่ไหมแย่งแป๊บ แป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหาเนาะ ดูจากสภาพแล้วไม่มีปัญหาเนี่ยครับ โอเคอยู่นะครับผมจะหยุดการผ่านเน็ตของผมนะครับให้เน็ตมันลื่นๆหน่อยนะ เดี๋ยวมีปัญหาตอน combat แล้วก็ combat คือต่อสู้เนี่ยภาษาไทยวันละคำกับนายบาร์ Hd Pixel เนี่ยครับ ตอนนี้ผมไม่มีเหล็กเลยอะ เหล็กพอใช้แค่ หมวกอันเดียวเองอะ อย่างนี้ตายแง่แซนะแซเป็นท่อนไม้นะครับยิ่งกว่าปลวกอีกนะครับอันนี้พญาปลวกเลยนะครับไม่ดีนะครับด่าตัวเองปลวกนะครับ โอ้โหผมเน้นเหลือเกินโอ้โหรอเรือเป็นรอเรือรอลิงนี่ต้องเรียกว่าเน้นยิ่งกว่าเสียงนะครับ แกมาทำไม อย่ามาถ้าไม่ได้เชิญนะครับ ต่อกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหกาวงกาเวล ดีนะไม่กาบ้า ดีน่ากาบ้าเลยเนี่ย สูตรผสมเข้มข้นเนี่ยอร่อยเบยเนี่ยยังไม่เคยกินเลยเนี่ย โฆษณาให้เขาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห โอ้โหดีน่ากาบ้าโฆษณาอีกนะครับถ้ารู้ว่าโฆษณาแล้วจะได้ เจอพวกนี้นะครับโฆษณาให้บ่อยๆเลยนะครับ จะให้โฆษณาอีกไหมนะครับแลกกับเหล็กนะครับ ผมไปเผาก่อนดีกว่านะ ผมว่า ไปเผาก่อนครับ <laughs> อย่างน้อยเราได้ชุดเกราะมาชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปหาตรงกลางครับ ใช้วิธีไปกลางเร็วที่สุดนะครับสุดจะบรรยาย ก็ถ้าภาพไม่ชัดภาพแตกก็ขออภัยนะครับ อภัยมันนีนะครับสวัสดีครับ อ๋อคิดว่าเขาเซฮายนะจริงๆเขาขุด ของด้านหลังผมนี่เองนะครับไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะครับอย่าเลี้ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเทียวแถวนั้นนะครับไม่ใช่นะ โอเคไม่เจอเตี่ยอะไรเลยอะ เตี่ยครับช่วยผมด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่เอาครับ ให้เตี่ยเขาพักไปดีกว่าโอ้โหขอบคุณครับเตี่ยสวัสดีครับ สวัสดีงามๆสัก 2-3 ทีนะ โอ้ยได้รองเท้าอีกข้างนึงแล้ว ไม่เจ็บขาแล้วตอนเดินทาง โหสุดยอดจิมจิม ตอนนี้อย่างน้อยได้ชุดเกราะ 2-3 ชิ้นผมก็โอเคนะ โอเคอยู่เนี่ยโอเคอยู่ ผมคราฟเลยแล้วกันเนาะ เพื่อจะไม่มีเวลาคราฟนะครับ นี่ เอาเสื้อเกราะใส่เสื้อทับใส่เสื้อกันหนาวอีกรอบหนึ่งเนี่ย อันนี้กันบ้านะไม่ได้กันหนาวนะกันเป็นบ้านะ <laughs> พอดีไปฉีด อะไรมาซะหน่อยนะไม่ใช่แล้วนะเหลือ2 นาทีนะ ยังถือว่าโอเคอยู่เนี่ยครับ โอเคเบตงเนี่ยครับ สักครู่นะครับ เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตนะครับและทรัพย์สินนะครับ โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะครับอยู่นะครับยังอยู่ยงคงกระพันนะครับ โอ้โห เมื่อกี้กระตุกแบบเป็น step แบบ dubstep อะแบบ step เลยไอ้พวกนี้ step ขาแดนแน่ๆนะครับเน็ตไทย เป็นแชมป์โลกนะครับเรื่องการ dance นะครับ dance กระจายนะไม่มีชาติใดสามารถสู้ได้ โอเคได้อีก3หนึ่งผมว่าได้ทำกางเกงแล้วล่ะ นะกางเกงก็ยังดีครับ ผมว่าดีผม protect มากกว่ารองเท้าผมว่าโอเคกว่านะผมไม่อยากทำเป็น2ส่วนนี้เพราะมันทำเป็น2ส่วนมันเป็นไปไม่ได้ครับ ได้7อะครับ ผมว่าผมรอดีกว่าเวลาจะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมไปเตรียมตัว แต่เดี๋ยวขุดตรงนี้รอ อะไรมาอีกหน่อยนะเผื่อเจอไงเผื่อเจอมาเพิ่มเสริมแต่จริงๆถ้าเสริมผมไม่ค่อยทันแล้วล่ะโอเค โยนนี่ไปครับ ไอ้นี่ก็โยนไปครับเหลือไว้เดียวพอนะครับจะได้ไม่เกะกะนะครับ โอเค รอนะครับ จัดอาวุธก่อนนะครับ โอเค เร็ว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  ติดรีบ ติดรีบเกมมิ่ง ตีผมหาเตี่ยแกละครับอะไรครับอู้ thank you แตงแต่แกให้มาอันเดียว ผมจะไปขอบคุณใครดี อู้แกให้อันเดียว เอาไปประดับหน้าบ้านก็ได้วะ โอ้โห สุดยอด โอเคนะ ผมมีวิธีการเดินทางตรงนี้เร็วๆนะ เดี๋ยวสอนนะครับ ดูนะ ไม่ใช่การต่อไปแบบนั้นนะไอ้เงี้ยมันช้าเป็นเต่า300 ล้านปีอ่ะ โอ้โห แบบกากเกียนอ่ะ โคตรกาก โอ้โห ผมบอกเลยโคตรกาก ดูถูกมากมายนะครับ วางไว้เลยนะ ดูนะ ดูเซียนนะครับ เซียนเหมือนเรียนมา เราต้องทำอย่างนี้ครับ โอ้โหไอ้พวกนี้ก็ทำเป็นนี่หว่า เก่งอยู่เหมือนกัน นี่ครับ ประมาณ2บล็อกครับ ผมว่าโดดไม่ตกหรอก ถึงโดดตกยังไงเราก็ขึ้นมาได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไอ้บล็อกสีแดงๆนั่นป่ะครับ โดดไปแล้วก็วางได้เลยนะครับ วางแบบเลยๆด้วย epic ฮึบ เสียงดังมาก เฮ้ย oh my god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  แพ้ได้ไงอ่ะ ไม่ สัมภาษณ์นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ